ขอถวายความเคารพพระปลัดเทิด ภูมิปาโล เจ้าอาวาสวัดปราสาทภูฝ้าย ขอโอกาสพระเถรานุเถระ พระภิกษุสามเณรทุกรูป และขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ขออนุโมทนากับคณะท่านเจ้าภาพภัตตาหารทุกคนทุกท่าน วันนี้กระผมขอยกหัวข้อว่า ความรู้สึกที่มั่นคงในโลกที่เปลี่ยนแปลง เราทุกคนต่างรู้ดีว่า โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงเร็ว ทั้งเทคโนโลยี เศรษฐกิจ แม้ความสัมพันธ์ของคนรอบข้าง ความผันผวนเหล่านี้มักส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของเราโดยตรง ทำให้เรากังวล กลัว หรือสับสนอยู่บ่อยครั้ง กระผมขอนำนิทานเรื่องถ้วยน้ำชาที่นิ่งสงบ มีศิษย์คนหนึ่งถามอาจารย์ว่า ในโลกที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ เราจะรักษาความสงบในใจของเราได้อย่างไร อาจารย์ไม่ตอบ แต่ส่งถ้วยน้ำชาให้ศิษย์ถือคนละใบ แล้วบอกว่า จงเดินไปที่ริมธารที่น้ำไหลเชี่ยว แล้วยืนอยู่บนก้อนหินกลางน้ำนั้น ศิษย์ทำตาม ขณะที่ยืนอยู่บนก้อนหิน รอบตัวเขามีแต่เสียงน้ำที่ดังสนั่น น้ำที่สาดกระเซ็น และลมที่พัดแรง ศิษย์รู้สึกหวั่นไหวและกลัวจะตกน้ำ ใจของเขาวิ่งวุ่นไปตามเสียงและกระแสน้ำรอบข้าง จนน้ำชาในถ้วยกระฉอกหกเกือบหมด เมื่ออาจารย์มาพบ อาจารย์จึงกล่าวว่า เจ้าเห็นไหม ความผิดไม่ได้อยู่ที่กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว แต่มันอยู่ที่เจ้าเอาใจไปผูกไว้กับน้ำที่ไหลผ่านไป สิ่งที่เจ้าควรทำไม่ใช่การสั่งให้น้ำหยุดไหล แต่คือการวางใจให้มั่น อยู่กับถ้วยน้ำชาในมือเจ้าเอง เมื่อเจ้าโฟกัสที่จุดที่เจ้าควบคุมได้ เจ้าจะนิ่งแม้รอบข้างจะสั่นไหวเพียงใด โลกเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของโลก ใจนิ่งเป็นเรื่องของเรา ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกท่านระลึกไว้ว่า พายุอาจทำให้ต้นไม้สั่นไหว แต่ไม่สามารถทำอะไรรากที่หยั่งลึกได้ ขอให้การทำบุญในวันนี้ เป็นการเสริมสร้างรากแห่งใจของทุกท่านให้แข็งแรง ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงอำนวยอวยชัยให้ญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอความคิดนั้น ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ
สาธุ อนุโมทามิ